ฮัลโหล สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาในคลิปสั้นๆก่อนเนาะ เพราะว่าแม่หมอเดี๋ยวรีบมาทำให้เพื่อนๆก่อน เพราะว่ากลางวันวันนี้ วันพระแม่หมอจะไปทำบุญก่อน เพราะนั้นเนี่ยช่วงเช้าจะหายไปจากการทำบุญเลยนะคะ ทุกๆวันพระนะคะ แล้วพอสายๆวันนี้มีธุระเนาะ ประมาณเที่ยงมีธุระก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปแบบเห็นหน้าใน TikTok อย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้พอเริ่มมีช่วงว่างแป๊บนึงเนี่ยอยากจะมาทำ random ให้เพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปสอนไพ่นะคะ วันนี้งานสอนไพ่ทาโร่ 2-3 คนเลยทีเดียวก็เลยแบบแวะมาแป๊บหนึ่งให้เพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะ อัดคลิป random ให้เราก็ต้องนิดนึงนะจ๊ะ ใช้ น้ำมันว่านก่อนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆอ่านไพ่ให้เพื่อนๆสนุกสนานกันนะจ๊ะอย่าลืมนะถ้าใครสนใจน้ำมันว่านแม่หมอทักมานะจ๊ะ LON 1215 สีผึ้งก็เช่นเดียวกันใช้ให้ดูเลยนะจ๊ะใช้ให้ดูเลย เฮงๆปังๆอันนี้ อ่ะ นะก่อนที่เราจะลงลิปสติกแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็ใช้สีผึ้งได้นะคะแล้วก็ทาแทนลิปมันไปเลยนะคะเพื่อนอุ้ยคัน <laughs> แป๊บหนึ่งนะเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้ขอโชว์ตัวอย่างงาน จิวงานข้อมือนิดนึงนะคะของจริงสวยมากนะเพื่อนๆเป็นโอมอ่ะเป็นพระแม่ลักษมีประดับเพชรนะคะแล้วอันนี้ก็คือกำไลนะคะกำไลท่านขุนพันธ์นะคะกำไลไม้เท้าท่านขุนพันธ์นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะขอดูรูปขอดูรายละเอียดได้ถ้าสำหรับบางคนที่ติดตามอยู่ใน Facebook นิลินวัคทาโร่88แล้วสามารถเลื่อนดูได้เลยนะรวมทั้ง LINE ID นะคะที่แอดมาแล้ว LN125 แม่หมอก็ลงนะคะสินค้าไว้ใน LINE ID เช่นเดียวกันในไทม์ไลน์นะคะเพื่อนอันนี้จะเป็น แหวนอันนี้ก็ยังไม่ได้ส่งไปสักทีนะจะต้องส่งไปอเมริกาแต่ว่ารอของเพราะว่าเขามาสั่งเพิ่มเป็นกำไลคอลเลคชันใหม่โอมาค่ะนะคะแหวนไม่เห็นใช่ไหมมันเบลอใช่ไหมไม่เป็นไรเนาะไปดูไปขอรูปดูชัดๆได้นะคะเพื่อนๆนะตอนนี้พระปิดตา พังพระการก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆนะทุกคนถามทักมาได้นะคะพระปิดตานะคะโอเคเดี๋ยวจะเริ่ม random ให้ละนะวันนี้เริ่มเรื่องอะไรดีอะเพื่อนๆถ้าใครมี หัวข้อนะสำหรับที่ตัวเองอยากรู้อะไรเงี้ยสามารถเม้นไว้ใต้คลิปแม่หมอได้นะถ้าเกิดว่ายังไงแม่หมอจะจด list ไว้แล้วก็จะทำให้นะคะอ่ะอันนี้แผ่นทองแต่แม่หมอสั่งมาเพิ่มแล้วล่ะ นะคะสั่งมาเพิ่มแล้ว มากี่รอบกี่รอบก็หมดนะขายไวมากนะจ๊ะเพื่อนๆมีทั้งพระแม่กาลีพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระศิวะพระนารายณ์คู่พระแม่ลักษมีท้าวกุเบล่าที่เป็นผู้ถือกุญแจหีบสมบัติพระแม่ลักษมีก็มีนะคะเพื่อนๆทักมาได้เนาะสำหรับคนที่จะจุดเทียนนะจุดเทียนนี่เฮงปังกันหลายคนแล้วนะทักคอมเมนต์ มารีวิวมารีวิวในแชทให้แม่หมอฟังเนี่ยว่าเฮ้ยมันได้อย่างประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเทียนเนี่ยจะมี2แบบคือเทียนเสริมดวงชะตาเสริมมงคลในทุกด้านนะคะเพื่อนๆจะเป็นเทียนสีเหลืองนะ เปิดดวงก่อนเปิดดวงแล้วก็จะมีเทียนเจ้าง้อที่เป็นเทียนเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองอีกอันหนึ่งนะถ้าใครสนใจที่จะ ฝากแม่หมอจุดนะคะก็รีบทักมาเพราะว่าไม่เกินวันห้ามต้องบอกก่อนวันที่27พฤษภาเนาะเดี๋ยวไม่ทันนะคะเพราะไปจุดวันที่27นะคะเพื่อนๆคนนี้มาเดี๋ยวขอทำสมาธิแป๊บหนึ่งว่าจะทำเรื่องราวของใครเนี่ยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแม่หมอยังไม่รู้ว่าจะอ่าน random ของใครแต่ว่าขอเป็นการ์ดข้อความก่อนเพื่อที่จะบิวอารมณ์ในการอ่านไพ่นะคะว่าเขาคนนั้นที่ คุณนึกถึงก็ได้หรือคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณในช่วงเวลานี้หรือคนที่คุณแบบ ยังวนเวียนอยู่ในหัวเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรพวกคุณแล้วมันถ้าข้อความมันแบบมันเริ่มแม่นหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่หมอจะไปดูทาโร่ให้เขาคนนั้นอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาบอกว่าเคมีเราตรงกัน เคมีเราตรงกันแล้วยังไงเคมีเราตรงกันแล้วยังไงอ่ะมาดูซิ ถ้าฉันไปต่อกับเธอเราทั้งคู่จะผิดไหม มันเป็นความรักที่มันไม่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าเพื่อนๆนะเขาถามนะ ฉันเองที่ผิดมันต้องมีเรื่องราวอะไรกันที่ทะเลาะกันแล้วเขายอมรับผิดนะในพลังงานของการข้อความแต่ไม่กล้าพูดความจริงในใจให้พวกคุณได้รู้เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปได้ไหมนะเขาบอกว่านั่นแหละถ้าเขาไปต่อเราจะผิดไหมด้วยแล้วก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้หรือเปล่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องเห็นไหมพลังงานไพ่ที่เป็นของใครพวกคุณจะรู้อะนะว่าคุณเอ๊ยยังไงกันก่อนนะหรือว่าบางเขายังติดคอมมิตเรายังติดคอมมิตหรือเปล่านะคะนะรอฉันพร้อมได้ไหมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่พร้อมในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับว่าเขามีใครอะไรก็ได้นะอาจจะเป็นว่ารักต่างวัยไหมเราเด็กกว่ากันหรือเปล่าใครโตกว่ากันหรือเปล่าเขายังไม่มีอะไรที่จะมีความพร้อมที่จะดูแลคุณได้หรือเปล่าแม้แต่ตัวเขาเองเขายังไม่พร้อมหรือเปล่าเนี่ยพลังงานแบบนี้นะ ฉันรู้ว่าฉันผิดแต่ไม่ขอโทษได้ไหมมันไม่ใช่ตัวฉันเห็นปะมันมีพลังงานของคนที่รู้ตัวเองว่าผิดแหละเขาบอกว่าอยู่กับเธอแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างที่ฉันไม่เคยได้รับจากใครเลยนะคะพลังงานไพ่เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆก็อยากบอกกับคุณแบบนี้อ่ะขออีกหนึ่งใบก่อนที่จะไปดูที่ไพ่ทาโร่นะคะเขาบอกว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคพวกคุณเป็นรักต่างวัยละ เขาอาจจะยังไม่พร้อมเพราะเขาเด็กกว่าไหมหรือว่าพวกคุณแบบ มีทุกอย่างแล้วหรือว่าเขายังเพิ่งเริ่มสร้างฐานะหรือว่าถ้าเขาไม่เด็กกว่าแสดงว่าเขายังไม่พร้อมในเรื่องของฐานะการเงินหรือว่าการที่บ้านรถเล็งไม่มีหรือว่ายังไม่มีความมั่นคงอย่างใดอย่างหนึ่งในฝั่งที่เขารู้สึกของตัวเขาเองก็ได้นะคะวันนี้เรามาดูที่พลังงานไพ่ ทาโร่นะมันจะตรงกันหรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรแม่หมอโอ้โหคนคนนี้สับสนในตัวเองเขาบอกว่า <laughs> เพื่อนๆดูนะเขาบอกว่าเวลาเนี้ยฉันเห็นเธอนะเธอเป็นเหมือนแสงสว่างเธอ ตอนที่ฉันมีเธอในชีวิตฉันรู้สึกว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันเธอเป็นกำลังใจให้ฉัน ฉันรู้สึกถึงความสดใสและดูมีความสุขของเธอ และเธอเป็นคนที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจทุกๆอย่างให้ฉันก้าวเดินต่อไป แต่ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจหรอกว่าเธอพูดอะเธอพูดอะไร แต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เธอพูดน่ะคือบางอย่างที่อยากให้ฉันเป็น อยากให้ฉันประสบความสำเร็จ แต่ตอนนั้นฉันด้วยความไม่พร้อมหรือด้วยความที่ยังไม่ถึงเวลาฉันไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ทำให้เราทั้งคู่เกิดประเด็นที่คุยกันไม่รู้เรื่องแม่หมออย่าพูดแบบนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วคนที่เข้ามาดูอาจจะเขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะเขาฝากมาบอกคุณแบบนี้แล้วเขาบอกว่า Queen of Cup เธอรู้เปล่าว่าเธอน่ะเป็นคนที่ใจดีมากนะ เป็นคนที่ใจดีมากนะ เป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นหัวใจ เห็นไหมเมื่อกี้มันมีไพ่ข้อความบอกว่าอยู่กับเธอแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ซึ่งเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะโลแนะนำแต่ทาโร่ขึ้นมายืนยันว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น คุณเป็นคนที่ให้ความรักความเข้าใจ บางคนมีความรู้สึกที่ว่าคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาเนาะเพราะเป็น Queen แล้ว Queen of Cup คุณช่างใจดี คุณช่างเอาใจใส่ใจดีเขาเหลือเกินเนี่ยเขายังรู้สึกถึงวันเวลาที่คุณใจดีเขาแต่เขาบอกว่า แต่ตัวเขาเองต่างหาก Page of Swords รักต่างวัยแน่นอน Page of Swords ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า Page of Swords บอกตัวฉันเองต่างหากที่เป็นคนที่ไม่เอาไหนเลย เป็นคนดื้อเป็นคนที่ไม่เคยฟังเหตุผลอะไรเธอเลย เธอพูดมาอย่างหนึ่งฉันจะต้องโต้เถียงหรือว่าฉันจะต้องคิดแง่ลบไว้ก่อนนี่คือเขาในอดีตเขาเคยทำให้เรื่องราวมันยากขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆเขาบอกว่า ฉันอยากเป็นคนที่ดีนะ ฉันอยากเป็นคนที่เปิดเผยความรู้สึกความในใจให้เธอรู้ ฉันอยากเติบโตมาเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกับพวกเธอนะ เขาคือ King of Cup แล้วเขาอยากจะเป็น King of Cup ในขณะที่เขายังเป็นเพจอยู่ มีพลังงานของความเป็นเด็ก เขาอยากจะเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณ อยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นและเพียบพร้อมกับคุณ ในใจลึกๆเขารู้สึกว่า ตอนนั้นอะเรามองว่าเธอควรจะได้คนที่คู่ควรนะ อาจจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวเธอเอง หรือว่าเป็นคนที่เหมาะสมในเรื่องของสถานะ เติบโตแล้วมั่นคงแล้วที่เหมาะสมคู่ควร เธอจะมาเอาอะไรกับคนอย่างฉันที่มันยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย สิ่งที่เขาคิด เขารู้สึกว่า แต่ตอนเนี้ย ฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงพลังงานดีๆ ที่เธอเคยหยิบยื่นให้ฉัน ชาวธาตุน้ำเข้ามานะ มีนกรกฎพิจิกไม่ว่าคุณหรือเขา ฉันน่ะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอ อยากจะเป็นคนที่เพียบพร้อมขึ้นเพื่อเธอ แต่มันไม่รู้นะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามนะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยเถียงเคยค้านที่จะมีคุณในชีวิตหรือผลักไสคุณเนี่ย ตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่าเขารู้สึกว่าในวันนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เลย ยังแอบรักแอบชอบหรือเป็นพลังงานของคนที่แอบรักแอบชอบกันมายาวนานได้ เขาอยากบอกอะไรพวกคุณอีกคะ บ้าจังเลย The Lover ดูให้ไพ่บอก จุ๊บๆเลย อยากจะกอดเธอเหลือเกิน อยากจะกลับมา อยากจะได้แบบ อยากจะเป็นคู่ของกันและกัน The Lover คือฉันน่ะตกหลุมรักเธอ ฉันน่ะ อยากเป็นคนที่ใช่สำหรับเธอนะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่อ่ะ เธอจะรอฉันได้หรือเปล่าเนี่ย The Lover คือคนที่คุณหรือเขาเกิดในชาวลัคนาราศีมิถุนได้นะคะ ว้าววันนี้พลังงานดีมากเลยเพื่อน แต่แม่หมอทาสีผึ้ง เอ้ยไม่ใช่ ทั้งสีผึ้งและน้ำมันว่าน Eight of Cups จะมีคนเข้ามารักคุณ ถ้า เป็นคนเดิมๆที่คุณนึกถึงอะพลังงานเด็กกว่าเนี่ยก็ใช่เขานะ Eight of Cups หรืออาจจะมีเด็กกว่ามาชอบคุณได้ในเวลานี้นะคะ รับพลังงานกันไปเนาะพลังงานดีมากเลยเพื่อนๆนะเขาชอบคุณมากๆเลยนะ อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เป็นของใครเนี่ยคุณจะรู้กันเองเนาะสวัสดีค่ะ